ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับ วันนี้ ขอโอกาสอภิปรายทั่วไปเพื่อสะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนโดยอาศัยอำนาจมาตรา 152 เพื่อเสนอปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีการลงมติครั้งนี้ สภาไม่มีการลงมติแต่ขอเพื่อนพี่น้องประชาชนโปรดติดตามผ่าน Facebook Fanpage ณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์และลงมติในนั้นได้ครับว่าท่านจะทนต่อไปหรือจะทำอย่างไรต่อ วันนี้ครับ เมื่อสักครู่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้รับฟังท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านใหม่ได้โชว์วิสัยทัศน์นะครับก็อยากจะบอกให้ท่านทราบนะครับว่าวันนี้ที่ท่านเข้ารับตำแหน่งสถานการณ์วิกฤตถึงขีดสุดนะครับก้าวข้ามผ่านวิกฤตที่เรียกว่าข้าวยากหมากแพงวันนี้พี่น้องประชาชนต่างพูดกันว่ายุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั้นเป็นยุคสิ้นเนื้อประดาตัวครับเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เวรกรรมไม่ต้องโทษชะตาฟ้าลิขิตครั้งนี้คือการบริหารราชการแผ่นดินของคนอวดดี หลงตัวเองว่าทำคุณงามความดีเรื่องนู้นเรื่องนี้เด่นชัดไปเดินเฉี่ยวกระทรวงการคลังให้พี่น้องประชาชนตกใจทั้งประเทศถ้าอวดอุตริอีกว่าจะนั่งกระทรวงการคลังผมคิดว่างานจะเข้าวัด เพราะว่าเกิดงานศพกันแบบว่า พระไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนแน่นอน นี่โชคดีนะครับว่ายังไม่มีความแน่ชัดว่าใครจะมานั่งกระทรวงการคลังแต่เมื่อสักครู่ฟังท่านรองนายกโอเคยังพอไปได้นะครับก็ขอให้กำลังใจเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ ที่พูดเรื่องราวต่างๆให้พี่น้องประชาชนได้รับฟัง พูดนโยบายมาแต่ละอย่างอ้าปากก็เห็นหน้าเจ้าสัวเลยครับ ด้านในเพราะฉะนั้น พูดมาแต่ละอย่างพี่น้องประชาชนหันไปมองเนี่ยน้ำตาตกใน วันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้าง พ่อค้าแม่ขายทนพิษเศรษฐกิจไม่ไหวเมื่อสักครู่ท่านอธิบายบอกได้อันดับหนึ่งเท่านู้นได้ top five เท่านี้ top เท่านู้น ต่างประเทศมองมาดูดีหมดทุกอย่างเลยครับแต่แปลกใจนิดเดียวในประเทศทำไมคนตายรายวันคนอดรายวัน นะครับวันนี้เนี่ยพี่น้องพ่อค้าแม่ค้าสู้ต้นทุนไม่ไหว ไม่ว่าจะขายในสถานที่ราชการหรือขายในสถานที่เอกชนแบกรับต้นทุนไม่ไหวครับเพราะค่าใช้จ่ายต่างๆสูงขึ้น การจับจ่ายใช้สอยก็ลดลง เลิกขายกันไปหมดพอเลิกขายเกิดอะไรขึ้นครับหันหน้าไปทางไหนเดินไปทางไหนก็เจอแต่หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา แวะไปเมื่อไหร่ถ้าเสียตังค์เท่านั้นแหละครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีช่องทางเลือกให้พี่น้องประชาชนที่หาบเร่แผงลอย หันไปมองดูพนักงานประจำครับ เงินเดือน 15,000 โอที 16,000 เบี้ยเลี้ยง 3,000 เบ็ดเสร็จได้ 3-4 หมื่น วันนี้ทุกธุรกิจรัดเข็มขัดไปหมดครับโอทีไม่ได้ เบี้ยเลี้ยงเบี้ยขยันต่างๆไม่ต้องพูดถึงสุดท้ายได้เงินเดือนสุทธิอยู่ 15,000 ค่าใช้จ่ายเบ็ดเสร็จอยู่ 20,000 สังคมความเป็นไทยมันบีบคั้นเราต้องพูดกันอย่างตรงไปตรงมาครับสิ้นเดือนมารถบ้านบัตร3อย่างนี่แหละครับ เป็นหนี้ที่เจ็บช้ำมาอย่างยาวนานวันนี้ เงินเดือนไม่พอขายสมบัติหมดก็หยิบยืมกู้หนี้ยืมสินมาอีกเพราะฉะนั้น ท่านต้องพิจารณานะครับต่างประเทศว่ายังไงไม่รู้แต่วันนี้ในประเทศไทยเนี่ยท่านบริหารราชการแผ่นดินยังไงไม่รู้หนี้นอกระบบเฟื่องฟูการพนันรุ่งเรือง ไม่ว่าจะเป็นหวยออนไลน์จับยี่กีทุก30นาทีนี่หลังๆเนี่ยบอร์ดการพนันใต้ดินเนี่ยเขาจะพิจารณาเป็นทุก5นาทีแล้วเพราะว่าพี่น้องประชาชนหมดความศรัทธา หันไปดูสื่อทางทีวีโทรทัศน์ผลงานทางรัฐบาลไม่รู้จะออกอะไรครับช่วงนี้ก็หาจอมขมังเวทกับเลขเด็ดอย่างเดียวที่รายงานข่าวกับพี่น้องประชาชน วันนี้ครับท่านประธานผมอยากจะบอกว่าเวลานี้ที่ผมกำลังอภิปรายอยู่ณเวลาขณะนี้ครับท่านประธานมีคนกำลังอดจริงๆมีคนกำลังหิวจริงๆมีคนไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้เพราะไม่มีเงินค่าโรงเรียน มีคนกำลังเดินหาหยิบยืมพี่ป้าน้าอาและหวังว่าวันนี้จะได้รับสายโทรศัพท์ว่าจะโอนเงินมาให้ เพื่อวันพรุ่งนี้ลูกของเขาหลานของเขา จะได้ไปโรงเรียน นี่คือความเป็นจริงครับ ท่านประธาน วันนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงครับว่า GDP เท่านู้น GDP เท่านี้จะติดลบยังไงไม่รู้พี่น้องประชาชนวันนี้มองข้ามหมดแล้วครับไม่ต้องไปพูดถึงเลย GDP การลงทุน สิ้นหวังนำเข้าส่งออกอย่าไปพูดการจับจ่ายภาครัฐตอนนี้กลายเป็นจับจ่ายภาคเจ้าสัวส่วนเรื่องการบริโภคครัวเรือนก็หิวเมื่อไหร่ค่อยแวะมา มันจะไปจับจ่ายยังไงล่ะครับก็เหลือแต่พื้นที่ตรงนี้ เหลือแต่พื้นที่ตึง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 หิวเมื่อไหร่ค่อยแวะมาแวะไปแวะมาหมดเนื้อหมดตัวครับ เพราะฉะนั้นทำไงครับวันนี้ GDP ไม่ต้องพูดถึงเรามาพูดถึงเลยวันนี้รัฐบาลปรับเลยไม่ต้องพูดถึงแล้ว GDP เท่าไหร่พูดถึงอัตราข้าวสารเฉลี่ยต่อครัวเรือน ค่าเฉลี่ยวันนี้ครัวเรือนข้าวสารน่าจะมีประมาณ 1,200 เม็ด 1,300 เม็ดน่าจะกินกันอยู่ได้อีกไม่กี่วันพี่น้องประชาชนเดินมาบอกผู้แทนราษฎรไม่ว่าจะฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลวันนี้พูดเป็นเสียงเดียวกัน ท่านผู้แทน วันนี้เนี่ยหุงข้าวสวยกินไม่ได้แล้ว ต้องหุงข้าวต้ม ใส่น้ำเยอะๆกินได้หลายคนน่ะ ท่านผู้บริหารทุกท่านรัฐมนตรีทุกท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกท่านที่ฟังอยู่ขณะนี้ท่านคิดยังไง มีคนเดือดร้อนจริงๆนะท่าน มีคนเดินมาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยลำบากแต่ก็ยังพออยู่ได้ เวลาจะกินน้ำเนี่ยไปกดหยอดเหรียญ1 บาทแต่ทุกวันนี้เนี่ยจะไปหยอดเหรียญ1 บาทเนี่ย ก็ยังคิดแล้วคิดอีกต้องหอบขวดน้ำเปล่าเนี่ยไปกดที่ริมฟุตบาทในโครงการของกทมที่เขามีน้ำให้ สงสัยว่าคนจะคิดอย่างเดียวกันมากจนเกินไปอ่ะวันนี้พังหมดแล้วครับริมฟุตบาทเนี่ยท่านไปกดเลยเจอจุดไหนท่านโพสต์ผ่าน Facebook ไทยคู่ฟ้าได้เลยท่านไม่ต้องเอา GDP มาพูดแล้วท่านประกาศเลยไทยคู่ฟ้าริมฟุตบาทจุดไหนน้ำยังใช้ได้พี่น้องประชาชนไปครับ เพราะวันนี้เดือดร้อนจริงๆไม่มีเงินหยอดเหรียญ ชาวบ้านเดือดร้อนถึงขนาดนี้ท่านหันมองหน้าไปมองดูทางฝั่งรัฐบาลทำอะไรครับ นี่พี่น้องประชาชนฝากมานะว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยมองผ่านไปวันๆเนี่ยมีแต่ปกป้องอำนาจตัวเองหาหนทางลงสวยๆและอีกอันหนึ่งก็คือแบ่งอำนาจให้เพื่อนฝูงหวังว่าวันหนึ่งลงเพื่อนยังคงอยู่ใหญ่อยู่ นี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนเห็นครับ และอย่ามาพูดว่าทำเยอะแยะแล้วทำนู่นทำนี่ทำยังไงประชาชนไม่เห็นเลยอะ ทำยังไงประชาชนยังอดเพิ่มขึ้นทำยังไงประชาชนยังตายเพิ่มขึ้น อย่างนี้มันต้องคิดแล้วนะครับมันต้องเปลี่ยนรูปแบบใหม่วันนี้เปลี่ยนหัวหน้าทีมเศรษฐกิจเอายกไว้ในฐานที่เขาตายท่านจะไปคุยกับเขาเลยอย่าไปยุ่งกับเขาเอารองนายกที่มาใหม่ที่มาดูเศรษฐกิจท่านดูพลังงานด้วยท่านดูปากท้องด้วยอีกอันหนึ่งกระทรวงการคลังเว้นไว้ก่อนนะครับอย่าให้ท่านไปเฉียวเลยวัดกันยุ่ง ตอนนี้เนี่ยไทม์ไลน์ของหายนะกำลังซัดเข้ามาอีกแล้วเพราะอะไรที่ผมพูดอย่างนี้ไทม์ไลน์ของหายนะเพราะว่าเดือนตุลาคมที่กำลังจะมาถึงไฟแนนซ์ที่พักชำระหนี้รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะเรียกเก็บนะครับท่าน กำลังจะเรียกเก็บแล้วที่ได้พักหายใจหายคอด้วยการเสียดอกเบี้ยเนี่ยก็กำลังจะเรียกเก็บ วันนี้พี่น้องหาเช้ากินค่ำกี่เช้าแล้วที่เขาได้หาเงินมาและก็ไม่มีจะกินพนักงานรายวันวันสุดท้ายที่เขาได้ทำงานท่านเคยถามเขาไหมครับ ว่าใช้เงินเลี้ยงดูมากี่วันแล้วยังพออยู่หรือเปล่าแม่ค้าหาบเล่แผงลอยไม่มีอีกต่อไปแล้วนะปัจจุบันนี้มีแต่แม่ค้าต้นนิ่งดอกลอย ถ้าเกิดจะอธิบายให้ชัดวันนี้บ้านประเทศไทย กำลังอยู่ในวิกฤตกำลังไฟไหม้อยู่ มีคน30ล้านคนหนีออกมาได้ด้วยภูมิคุ้มกันของตัวเองพอมีพอกินเหลือคนอีก30ล้านคนติดอยู่ในบ้านประเทศไทยวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีต้องเลือกกุญแจให้ถูกดอกให้ถูกห้องว่าจะไขแม่ค้าออกมาจะไข SME ออกมาจะไขข้าราชการออกมาไขเกษตรกรออกมา ท่านยังยืนงงอยู่หน้าบ้านแล้วก็เลือกกุญแจไม่ถูกหมายความว่าไงครับ 5-6 ปีที่ผ่านมาไม่มีระบบจัดการอะไรเลยกุญแจไม่ได้เขียนไปเลยว่าห้องไหนห้องไหนมองดูเขาตายรายวันสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นคือไฟบ้านประเทศไทยกำลังลามไปห้องครัวและมันมีแก๊สอยู่ครับ หมายความว่าถ้าไหม้ห้องครัวเมื่อไหร่ถังแก๊สระเบิดเมื่อไหร่ตายยกครัวคน30ล้านคนหมายความว่าครึ่งประเทศครับ วันนี้สิ่งที่ท่านต้องทำไม่ใช่ดับเพลิงเอาคน30ล้านคนออกมาให้มากที่สุดวันนี้จะพังจะถล่มยังไงเดี๋ยวเราค่อยสร้างกันเพราะมันเกิดวิกฤตทางการเมือง คิดใหม่ครับพับกระดานไปเลยไอ้ที่คนรอบข้างเจ้าทรงเจ้าสัวที่นั่งกันอยู่รอบข้างยังมีหน้ามาพูดในสภาแห่งนี้ว่าเขาไม่ได้เชิญชวนเขาไม่ได้อะไร แล้วจะ พูดยังไงนั่งอยู่รอบข้างไม่ได้ชวนไม่ได้ชี้แนะไม่ได้แนะนำอะไรเลยแต่รวยเอารวยเอา งั้นก็ต้องแบ่งกันนะว่าไม่รู้ใครกันแน่ที่ไม่เข้าใจใครอ่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องปรับทัศนคติตัวเองนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนครึ่งประเทศรอท่านเลือกกุญแจอยู่อย่ายืนงงอยู่หน้าบ้านไฟไหม้รีบช่วยเขาเถอะครับพี่น้องประชาชนกำลังอดตายเวลาผมหมดแล้วขอขอบคุณครับท่านประธาน